สวัสดีค่ะแซมมี่เคาวเวลล์นะคะ ก็สำหรับเรื่องทะเลลวงนะคะ ก็รับบทเป็นโมย่าค่ะ โมย่าก็เป็นสาวโลกสวยที่สดใสแบบมากๆที่สุดนะคะ แล้วก็จิตใจดีคือช่วยเหลือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนหนึ่งคือลงไปช่วยพระเอกจากใต้น้ำขึ้นมาบนน้ำแล้วก็แบบเลี้ยงดู คือจริงๆแล้วอ่ะจะมีโมคือมันจะมี moment ที่ที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีบ้างประปราย หลังจากนี้จะมีมากขึ้นใน part ของทะเล moment จิ้นจิ้นที่แบบว่าไม่ไม่ได้จิ้นแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้ให้แฟนๆได้ได้ยิ้มตามได้อมยิ้มอะไรเงี้ยมีแน่นอน กับน้องมิกเออจริงๆแล้วอะคือเคยเจอรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นละครที่ที่เพิ่งมาเจอกันเรื่องแรกนะคะ น้องมิกน้องมิกน่ารักค่ะขี้แกล้งบ้าง <laughs> เขามองอยู่ เป็นคนตั้งใจทำงาน เวลาว่างก็อ่านบท อ่านบทเสร็จแล้วก็จะหลับ แล้วก็ตื่นมากิน <laughs> แต่โดยรวมแล้วทำงานด้วยด้วยแล้วเอ่อสนุกดีค่ะ จริงๆอ่ะก็ชอบ แต่ถ้าถามทะเลกับภูเขาอ่ะจะจะถ้าอยู่นานๆจะเลือกภูเขามากกว่าเพราะเหมือนแบบบรรยากาศมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากกว่า แต่อย่างทะเลมันมีความแบบ มันมีความเผ็ดร้อนอ่ะ มันเผ็ดร้อนกว่า แต่ถ้าไปแป๊บๆอะไรเงี้ยก็จะเลือกไปทะเลอะค่ะ อืม ก็คงจะต้องเป็นชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำหมวกและหนังสือสักเล่มหนึ่ง เอาแบบไปนอนชิลอ่าน มีเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมสำหรับทะเลลวงนะคะ ทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ก็จะบอกว่าเรื่องเนี้ยคุณผู้ชมจะได้จะได้เห็นมี่ในในอีก character หนึ่งที่แม้กระทั่งในชีวิตประจำวันก็คงไม่ไม่ได้เห็นตัวเองแบบนี้ ก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็แต่ละตอนก็จะมีความพีคก็จะมีแบบว่าความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับทะเลลวงทุกวันจันทร์อังคารค่ะ